แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า วันนี้ครับอยากจะพูดถึงเรื่องของอาหารไทยอยากจะพาคุณผู้ชมครับนั่ง
อืม
time machine ย้อนไปในยุค 90 เพราะร้านอาหารนี้เปิดมาแล้ว
อืม
37 ปี
ใช
เขาทำถึงขั้นว่าโขลกน้ำพริกเองทำทุกอย่างเองดูแลทั้งคุณภาพอาหารได้ดีมากๆ
่ อืม แล้วบอกเลยค่ะว่าที่ร้านนี้นะคะเขามีข้าวผัดเกาลัดด้วยหาทานยากนะคะ
เฮ้ยไม่ยากมั้งผมก็ให้คุณผู้ชมทุกวันนะ
เกาลัดเนี่ยนะ
เก่าลัดเต็นนะ ไร้สาระไหม
โอ๊ย มากเลยฝนว่าไปเจอกับคนที่มีสาระดีกว่าค่ะเจอกับแพมก่อนค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแพมยังคงแจกของรางวัลให้เหมือนเดิมเลยค่ะผู้ที่รับสายเราในวันนี้รับไปเลยค่ะเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮมรุ่นใหม่ล่าสุดน่ารักมากๆและอาทิตย์หน้าเราจะแจกของรางวัลตัวใหม่ด้วยบอกเลยว่าน่ารักแต่ยังไม่บอกก่อนว่าคืออะไรนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาค่ะส่วนไทยแซบในวันนี้จะมีของแซบๆอะไรบ้างไปชมกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณก้อยครับเจ้าของห้องอาหารชำมะเลียงสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ะพี่
พี่ก้อยฮะ
ค่ะค่ะทั้งสองท่าน
ก้อย
ขอถามก่อนเลยเก่าละเตนไหม
อืม <laughs> โถยังจะเอามาเล่นกับแขกรับเชิญ
อ้าว ยังจะเล่นอีกตายแล้วไม่น่าเลย
เงียบมากเสียงเงียบมากเอางี้ดีกว่าฝนถามพี่ก้อยเองอยากรู้ส่วนตัวมากทำไมถึงชื่อว่าห้องอาหารชำมะเลียงอันนี้คืออะไรอะคะพี่ก้อย
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วค่ะ ชื่อเนี้ยแปลงมาจากเพี้ยนดีกว่า
อา
มาจาก chandelier
ฮะ
เราตั้งชื่อร้านว่า
ฮะ
Chandelier ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เป็นโคมไฟใหญ่ๆค่ะตอนที่สร้างโรงแรมมิโดใหม่ๆ
โคมไฟระย้ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงเมื่อ30กว่าปีที่แล้วค่ะค่ะ
อื
อืม
ม
แล้วก็คนไทยเรียกยากคนสมัยก่อนเรียกยากก็เลยเพี้ยนมาเป็นชำมะเลียงเพราะหน้าบ้านเรามีต้นชำมะเลียงอยู่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันจริงเป็นต้นไม้ด้วยเหมือนกัน
ใช่เป็นต้นไม้แล้วก็เป็นลูกชำมะเลียงที่ออกสีส้มม่วงๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ค่ะ
เลยเปลี่ยนชื่อตั้งแต่บัดนั้นมาจน
ใช่ค่ะตั้งแต่มันบันนั้นมา
ชำมะเลียงเลย
ใช่ค่ะชำมะเลียงค่ะ
เอ
อื
แล้ว
อซึ่ง
ม
ก็เลยติดชื่อกันมาติดชื่อก็ติดมาตลอด
ก็ยาวนานมาถึง37 ปีเลยทีเดียวงั้นจุดเด่นของร้านชำมะเลียงคือ
ยาวนาน 37 ปีค่ะ
อืม
อะไรครับ
จุดเด่นของร้านอาหารชำมะเลียงก็คืออาหารไทยตำรับไทยแท้ๆเลยค่ะและที่
อืม
ค่ะ
สำคัญคือเราเลือกวัตถุดิบ ที่คุณภาพแล้วเราก็โขลกื
อ ม
เครื่องแกงอะไรเองทุกอย่างใช่ค่ะ
ทุกอย่างเอง
ทุกวันนี้ก็ยังโขลกเองค่ะ
แต่เป็นสูตรของเราเอง เราทำเองค่ะ แม่ครัวเรา70กว่าแล้ว
โอ้
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าสูตรแบบไทยโบราณดั้งเดิมแน่นอน
70 กว่า ค่ะค่ะ
เออเออ
ค่ะ
อืม
เออซึ่งต้องพูดยอมรับตามตรงผมเนี่ยอาจจะเกิดไม่ทันในยุคนั้นแต่อยากรู้เลยถ้าไปที่ร้านเนี่ยผมอยากเกิดทันมากมีอะไรแนะนำไหมเมนูไหนเด็ด
อื ม
เด็ดๆเลยค่ะก็นี่เลยค่ะนี่ผัดไทยเลยนะคะ
ๆนี่
ซอสผัดไทยเราก็คือเป็นรสเป็นสูตรของเราเองนะคะค่ะเป็นสูตรของเราเองเลยเส้นก็ใช้เส้นจานผัดไทย
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วกุ้งนี่ยังไงฮะโอ้โหมีตัวหนึ่งด้วยใหญ่ๆเลย
ก็คือกุ้งแม่น้ำแหละค่ะ
อ๋
นะคะเป็นกุ้งแม่น้ำ
อืม
อ
นะคะแล้วก็พูดง่ายๆว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
ครับ
นะคะรสชาติ
อืม
ค่ะ
นี่เนาะให้แน่น
พี่ก้อยถามหน่อยสิแบบเนี้ย เท่าไหร่ราคา
จริงๆนะตอนนี้ถ้าจานเนี่ย129 บาท
ๆฮะ
เออ
เรามีราคาที่เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะที่ไม่มีกุ้งแม่น้ำให้แต่มีกุ้งตัวใหญ่ๆอย่าง
ค่ะ
มีกุ้งให้เหมือนกันแต่เป็นตัวเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง
นี้นะคะ ใช่ค่ะ 65 บาทเท่านั้น
ฮะหั่นลงมาครึ่งเลยเหรอ
เดี๋ยว
65 บาทเท่านั้นค่ะตอนนี้ค่ะ
มีกุ้งแม่น้ำ129นี่ก็ไม่แพงแล้วแต่ว่า
เออ
ขอบพระคุณค่ะ
พอเป็นกุ้งที่ตัวใหญ่หน่อยแต่ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำ 60 69 65 โอ้ยหาที่ไหนได้ราคาอย่างนี้
ใช่ค่ะ 65 บาทเท่านั้นค่ะ
เออ
นะคะ
แหมในยุคโควิดผมว่านี่นะ
โอ้ราคาดี
ใช่ค่ะ
ราคาอย่างนี้นะอาหารจานเดียวกินแล้วอิ่ม
จริง
ใช่ค่ะช่วยเหลือกันไป
อิ่มไม่ว่ากินมื้อต่อไปได้อีก
ช่วยเหลือกันไปค่ะค่ะ
เออ
โน่น่ารักจังเลยช่วยเหลือกันเนาะอะ
นะ ถัดมาอันนี้
เป็นแกงเลียงอันนี้ขึ้นชื่อค่ะ
อืม
ก็ถ้าย้อนไปในยุค 90 อย่างที่เมื่อสักครู่เกริ่นนำไปก็
ครับ
ทุกคนต้องรู้จักแกงเลียงของ ห้องอาหารชำมะเลียงค่ะโรงแรมมิโดทุกท่านค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นมันเป็นยังไง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยจะเน้นในเรื่องของที่เป็น herb สมุนไพรไทยใช่ค่ะเผ็ดร้อนพริกไทยแต่เราก็ไม่ได้เน้นว่าเผ็ดร้อนมาก
สมุนไพรใช่ไหมฮะอืม
อ๋
อื
นะคะรส
อ
ม
กลมกล่อม
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแกงเลียงในแบบดั้งเดิม
ทานได้ ค่ะวัยรุ่นทานได้ใช่ค่ะใช่
อ
อ๋
ค่ะค่ะ
ื
อโอ้โหอัน
ม
ค่ะ
นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรตำนาน
ค่ะ
ถ้าคนไปก็ต้องสั่ง
ที่พี่พอทราบคร่าวๆคนที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆต้องการขับน้ำนมก็จะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็ทานเพื่อ
ใช่
ใช่
บำรุงตรงนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะแกงเลียงเพื่อขับน้ำนม
ๆโอ้ แกง
อ๋อ
ค่ะ
เลียงไงอันนี้ก็ยังเป็นความรู้ที่แบบว่าปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันนะโอ
ค่ะค่ะ
อืม
้
ค่ะ
นี่ถือว่าดีนะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างของเด็ดเลยที่บอกว่ามาที่นี่ต้องสั่งอันเนี้ย
เออ
ต้องสั่งเหรอคะก็จะมี2อย่างพี่ก็ขอแนะนำอันนี้
ได้ค่ะ
ตัวหน้าเลย
ก่อนก็จะเป็นข้าวอบเกาลัดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนทำละก็จะหาทานยากพอสมควร
อืม ใช
เออ
นะคะเครื่องข้างในที่ผัดเนี่ยก็จะหลากหลาย
่
ครับ
มีเห็ดมีอะไรครบครบ สารอะไรห้าหมู่
ครับผมพี่ก้อยผมถามนิดนึงที่พี่ก้อยบอกว่าทำยากมันทำยากยังไง
อ๋อ
ไอตัวข้าวผัดเกาลัดตัวเนี้ย
จริงๆอ่ะก็คือเครื่องปรุงเขาเนี่ยค่ะจะเยอะการ
อืม
อ๋อค่ะ
เตรียม เยอะจุกจิกค่ะ
อืม
จะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบที่ในการปรุงซะ
อ๋อ
อ
มากกว่า
ครับผม
า
ค่ะ
แสดงว่าทำออกมาให้อร่อยเนี่ยยาก
น่า
ใช่
เครื่องปรุง
พี่ก้อยก็คงทำไม่
อ๋อ
เครื่องก็เยอะเพราะว่า
อร่อย
เออ
เดี๋ยวนี้เราจะชินกันกับข้าวผัดหนำเลียบมากกว่าเนาะ
อืม
ค่ะ
ข้าวผัดเกาลัดนี่คือไม่เคยกินเหมือนกันตั้งแต่เกิดมานี่อยากชิม
ค่ะ ค่ะพี่ก้อยจะใช้เกาลัดเม็ดโตๆ
จริง
น
ทำเล
ค่ะ
า
ย
ค่ะก็
เดี๋ยวหลังรายการ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องชิมแต่มีอีก
อา
ได้ค่ะ
หนึ่งอย่างที่อันนี้แบบโอ้โฮหน้าตาโดดเด่นมากอยู่ตรงกลางเราค่ะ
หูหมูแก้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คนไทยก็จะสั่ง ในร้านอาหารจีนก็จะเจอนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ
อืม
สัก รุ่นพี่ก้อยอ่ะก็จะ
ค่ะ
รู้คุ้นชินกัน
อ
อา
นะคะ
า
หูหมูแก้วเนี่ยของที่ร้านที่ห้องอาหารชำมะเลียงเนี่ยค่ะพี่จะมีส่วนผสมอื่นก่อนที่จะทำการม้วน
อืม ค่ะ
แล้วนำไปแช่แข็ง
อืม
อืม
ค่ะจริงๆเวลาทานเนี่ยต้องทานเย็นๆ
อ
ทา
ืม
อืม
นเย็นนะคะออกมาจากช่องฟรีซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะออเดิร์ฟค่ะ
ค่ะ เป็นเหมือนออเดิร์ฟ โอ
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วกินคู่กับ
้
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะใช่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟูดใช่ไหมครับมีถั่ว
พี่ก้อยก็จะใช้พริกแดง
โอ้
เป็นส่วนใหญ่พริกขี้หนูแดง
อา
ค่ะค่ะผสมพริกชี้ฟ้าเหลืองนิดหน่อย
แค่เห็นก็ อยากจะแบบอยากจะเอาเข้าปากอะพูดจริงๆ
ค่ะ ทานเย็นๆจะอร่อยมาก
เออ
เออจริง
ค่ะ
ชอบกินอะไร
นะคือ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
มันเป็นแบบว่ากึ่งๆอันนี้จะแบบว่าชาวคนจีนที่ผมเห็นนะแบบว่าเมนูของอาหารจีนน่ะจะเห็น
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้อ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่นี่อยู่ในร้านอาหารไทยด้วยเหมือนกัน
ลูกค้ามาจะสั่งค่ะจะสั่
เอ
งกันเกือบทุกท่านที่รู้จักห้องอาหารชำมะเลียง
อนะ
และอีกหนึ่งอย่างที่เห็นบอกว่าลูกค้ามาอันนี้ก็พลาดไม่ได้จริงๆ
ครับผม
ก็จะเป็นช่วงที่เป็นโควิด
ค่ะ
ช่วงโควิดนะคะเราก็เลยมาประยุกต์กันว่าเราจะทำยังไงทำอาหารอะไรที่ทุกคนทานได้
อืม ครับ
ค่ะ
และเราก็สามารถอยู่ได้ค่ะก็ขาหมูค่ะ
นี่
โอ้
ขาหมูนะตอนนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนลูกค้าทุกๆท่านเลยเพราะว่าตอนนี้ได้แก่การตอบรับดีมากๆขา
ค่ะ
เออ
หมูผัดไทย
อืม
ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆค่ะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมได้รับการตอบรับดีเพราะว่าเราชิมมาแล้วเนาะป๊อปปี้
ค่ะ
ใช่
คือขาหมูอะเราทานเป็นแบบเป็นกับข้าวนะคะซึ่งในกล่องหนึ่งอะมันเยอะมากเราเพิ่งมาทราบราคาจากพี่ก้อยว่ากล่องนั้นพี่ก้อยขายแค่49บาท
ค่ะ 49 บาทค่ะ
รสชาติอร่อยและให้เยอะ
ก็คือขาหมูข้าวแล้วก็ไข่1 ฟองครบ
อืม
นี่ขนาดว่าให้เยอะพี่ฝนกินก็ยังเหลือนะ
ค่ะ
ใช่ก็กินไม่หมด
เหลือผักไงก็คือเหลือผักไปทิ้งอะพี่ฝนไม่กินผัก
อืมจ้ะแต่ว่ากินเนื้อกินหนังหมด
<chuckles> อ๋อ เออแต่อันนี้ผมชื่นชอบนะไม่เขาให้รายละเอียดยันกระทั่งไข่ที่ต้มอะมันเข้าเนื้อแล้วมันอร่อยมาก
อืม อืม จริง
ค่ะ
ดังนั้นอะราคา49ผมว่าอันนี้มัน work มากๆนะแต่เห็นอย่างงี้ใหญ่ๆจานเท่าไร
อืม
จานนี้499 ค่ะคือ
อันนี้มาทั้ง
นี่
ทั้งขาเลย
ขา
ก็เป็นทั้งขาเลย
คากี่คาจักแล้วก็ขาใหญ่
อา
นี่นะ
เลยนะคะ ค่ะค่ะ
อะ
อาเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันไป
ตอนนี้
ด้าน
ข้างๆ
ก็มี
นี้ค่ะ
หน่อยหนึ่ง
หลายท่านที่สั่งเอาไปแล้วก็ไปขายได้
อาเผื่อใคร้
โอ
ค่ะใช่ค่ะ
สนใจได้ส่วนด้านนี้ล่ะคะพี่ก้อยคะ
ตอนนี้ก็เป็นอาหารจานเดียวนะคะที่
ค่ะ
ครับ
เป็นอาหารจานเร่งด่วนที่เหมาะสำหรับคือเป็นdelivery
อืม
service นะคะ
ครับ
ก็ส่งถึงบ้านถึงออฟฟิศได้ก็เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะข้าวผัดน้ำพริกตาแดง
ค่ะ อื ม อา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ก้อยคิดว่าจะหาทานได้ยากละ
พี่ก้อยให้
อืม
ในยุคสมัย
ปริมาณนี้เลยไหมคะเวลาไปส่ง
โดยประมาณก็ประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อเยอะนะ
ประมาณอย่างนี้เลยค่ะค่ะของเราใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ
อืม อ๋
ครับผม
100%ค่ะ
อ
จานละเท่าไรครับแบบนี้เป็นเซตอย่างงี้เลย
ค่ะ จานนี้คือจานนี้เลยคือ75ค่ะ
ฮะ
75บาท
75 บาทค่ะ
พี่ก้อยให้เยอะมาก
เออ
75 บาทค่ะ 75 บาท
แล้วก็น่ากินมาก
ขอบพระคุณค่ะ
เออ
จริงๆ
ค่ะ
โอ้โฮ น่าทานน่าทาน
ชอบตรงที่บอกว่าช่วยเหลือกันในช่วงนี้หลายคนลำบากไงก็
ช่วงวิกฤตนี้ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยอิ่มแน่นอนไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะ งั้น
ข้างหน้าหน่อย
พูดถึงข้างหน้าหน่อยมาเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ก็ แกงส้มค่ะแกงส้มนี่ก็คือสูตรของเราเลยค่ะค่ะเราใช้เครื่องปรุงอย่างที่บอกอะค่ะเราโขลกน้ำพริกเองอะไรเองหมดทุก
ครับ
อืม
อย่างค่ะใช้วัตถุอย่างดีวัตถุดิบอย่างดีค่ะ
อันนี้ใช้เป็นปลาอะไรครับที่ทำเนี่ย
เป็นส่วนใหญ่ลูกค้าชอบทานปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน
ใช่ค่ะจะเป็นปลากระพงก็ได้
อา
อืม
หรือตอนนี้ถ้าเด็กวัยรุ่นหน่อยก็ขอเป็นปลาแซลมอนทอดแทนแล้วก็
อ๋
ฮะ
ทานกับแกงส้ม
อนี่เราตามใจลูกค้าด้วยนะคะ
เหรอ
ตามใจค่ะตามใจดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีดูแลเอง
เนี่ย เออแต่ชอบตรงที่จะปลาอะไรก็ได้แต่ว่าน้ำแกงส้มเป็นแบบต้นตำรับนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยแน่นอน
เออ ถ้าผมชอบทานปลาสลิดนี่ได้ไหมฮะ
ปลาสลิดก็ใช้น้ำแกงมาราดก็ได้
นี่ ได้หมด
ตามใจ
ถามยากก็ได้หมดงั้นถามหน่อยเลย
ใช่ ใช่
location อยู่ที่ไหนและถ้าคนจะสั่งเนี่ยต้องติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ได้ค่ะก็ถ้าโรงห้องอาหารชำมะเลียงนะคะตั้งอยู่ในโรงแรมมิโดนะคะ
ครับ
ค่ะแถวถนน แถวปฏิพัฒน์ค่ะถ้ามาจาก
ปฏิพัฒน์เนาะ ค่ะ
อืม
แยกสะพานควายเลี้ยวซ้ายเข้าถนนปฏิพัฒน์นะคะก่อนถึงคลองประปา
อืม
อืม
เบอร์ติดต่อเนี่ยสามารถสั่งอาหารล่วงหน้าได้ 24 ชั่วโมงนะคะที่ 0863343273 ค่ะ
อืม ค่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล 24 ชั่วโมงค่ะ
หรือว่ากด location ดูก็ได้นะถ้าไปไม่ถูกนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่
ผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
กราบ
ขอบคุณมาก
พี่ก้อย
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เลยค่
ขอบคุณ
กราบขอบคุณ
ะ
เลยครับ
มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนช่วงหน้าพี่บุชเขามารอแล้วค่ะเป็นอาหารที่ทำจากเมนูควันหลงจากช่วงตรุษจีน
อ๋อ
ที่แบบช่วงไหว้กันเนี่ยแหละเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าเป็นเมนูอะไรพักแป๊บเดียวค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วงแซ่บ from home วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนไก่ต้มในวันไหว้เจ้าให้เป็นเมนูแซ่บๆอร่อยขึ้นกว่าเดิมมีขั้นตอนในการทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับผมขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นไก่ต้มเป็นชิ้นๆและไปคลุกแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งทอดกรอบกันครับ
ขั้นตอนแรกเราจะสับแบ่งชิ้นไก่ต้มทั้งตัว เตรียมที่จะนำไปทอดครับ แต่ก่อนที่จะนำไปทอดเนี่ยเราจะมาปรุงรสแป้งทอดกรอบกันครับ ผมใส่เกลือ พริกไทย และนำไก่ชิ้นไปคลุกให้แป้งปรุงรสของเราเกาะทั่วชิ้นไก่ครับ อย่าลืมที่จะเขย่านำแป้งส่วนเกินออกนำมาพักวางไว้ที่ถาด 5 นาที จากนั้นก็นำลงไปทอดในน้ำมันท่วมเลยครับ ใช้ไฟกลางเป็นเวลา 5-7 นาที หรือจนกว่าตัวแป้งจะกรอบครับ ได้ชิ้นไก่กรอบๆแล้วนำมาพักใส่จานรอไว้ก่อนครับ
พอเราทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดตัวเครื่องหอมกันดีกว่าครับผม
ในกระทะใส่น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมและขิงสับ รวมถึงก้านส่วนสีขาวของต้นหอม พริกขี้หนูแห้งและทำการผัดใช้ไฟอ่อนเป็นเวลา 1-2 นาทีครับ
จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับผม
นำไก่ทอดไปคลุกเคล้ากับขิงกระเทียมต้นหอมที่เราผัดไว้ จากนั้นเราจะมาทำการปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาล ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊ว และผมก็จะใส่ผงพะโล้จีนด้วยครับ ซึ่งประกอบไปด้วยชวงเจีย อบเชย โป๊ยกั๊ก ยี่หร่าและกานพลู ซึ่งดีต่อระบบเลือดลมมากๆเลย คลุกเคล้าให้ทุกชิ้นเนี่ย เจอสมุนไพร ขิงกระเทียมนะครับ เข้าไปทุกซอกทุกมุม แต่งรสด้วยพริกไทยดำ น้ำมันงาอีกนิด และนำมาจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เมนูจากไก่ต้มวันไหว้แปลงให้เป็นไก่ทอดแสนอร่อย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับผม
โอ้โห นี่คือกดกระดิ่งให้บุชเลยนะเนี่ย
อา
ไก่ทอดสมุนไพรน่ากินมาก
เนาะเป็นไอเดียที่ดีนะใครยังมีแบบว่าไก่ไหว้เจ้าอยู่ที่บ้านนะตอนนี้ทำได้เลยค่ะ
จริง จริงค่ะ ส่วนวันนี้ก็น่ากินไม่แพ้กันแน่นอนค่ะกับร้าน
จริงต้อง
King Fruit BKK
ค่ะ
จุดเด่นร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาคัดสรรผลไม้ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
อืม
เพราะเขามีเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของสวนจากจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยคือเหตุผลหลักเลย แล้วนี่เป็นฤดูกาลนะมะยงชิดค่ะ
อืมน่าทานมาก
ใครอยากทานมะยงชิดร้านนี้น่าทานมากจริงๆดูสิคะ มะยงชิดของเขานะมีแบบควานพร้อมทาน
ดีตรงเนี้ยแหละ
นี่แหละ เพราะว่าสะดวกสบายไม่ต้องควานเอง
เปิดกล่องมาก็ใส่ปากได้เลย
จริง ก่อนหน้านี้พี่น้ำฝนก็ลองทานดูแล้วเป็นยังไง
โอ้โฮตอนนี้กำลังแบบเปรี้ยวๆอมหวานถ้าใครที่ชอบที่มีความแบบเปรี้ยวนิดๆนะสั่งช่วงนี้เลยคือแบบโอ๊ยกินแล้วตื่นสด่ชื่นค่ะ
สดชื นจริงค่ะ มีทั้งแบบครึ่งโลแล้วก็1กิโลนะคะ นอกจากนั้นแล้วถ้าอยากแบบเพิ่มความสดชื่นเข้าไปอีกเขามีมะยงชิดลอยแก้ว
อืม อืม อา
อันนี้จะมาเป็น bucket เลย
ค่ะ
สูตรพิเศษคือหวานน้อย แล้วก็ทางด้านนี้มีเป็นมะยงชิดชีสพาย
โอ้
มีเป็นชีสพายด้วยหาทานยากนะแบบเนี้ย
อันเนี้ยเหรอคะอ๋อเป็น เหมือนทำเป็นขนมแล้วอะก็คือจะแบ้บว่ามีมะยงชิดอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีครีมชีสอยู่ข้างล่างอะไรอย่างงี้นี่อันนี้
โอ แล้วก็มีเป็นแยมด้วยเห็นไหม สามารถเอาไปทาขนมปัง แล้วที่ชอบมากๆเขาบอกมันสูตรหวานน้อยเพราะฉะนั้นเราจะได้รสชาติของมะยงชิดแท้ๆจริงๆ
ค่ะ อ
แล้วก็นอกืจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นลำไยพวงทอง
ม
ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
ค่ะ
คือแล้วแต่ฤดูกาล
อืม
เพราะฉะนั้นแพมแนะนำเลยนะ ให้ไป ติดตามเขาใน King Fruit BKK ใน Facebook Page ของเขาอ่ะเราจะได้ดูว่าเขามีผลไม้แบบไหนบ้าง
ค่ะ อา
แล้วทั้งปีนะกินตามฤดูกาลไปเลย แล้วก็เห็นไหมคะ
อ๋อ
จะมีแบบเป็นจัดแพ็คแบบนี้ด้วยสำหรับแบบว่าซื้อเป็นของฝากของขวัญได้เลย
ค่ะ โอ
นี่เนาะน่าทานแล้วลูกใหญ่มากอ่ะ
้ ใช่แล้วมีหลากหลายอย่างไง
นี
ตลอดทั้ง่ปีเราก็สับเปลี่ยนเวียนหมุนทานแบบไปเรื่อยๆ
จริงค่ะ
ตอนนี้มีมะยงชิดเราก็เน้นมะยงชิดไป
เน้นมะยงชิดพี่น้ำฝนชอบไหมปกติ
ชอบค่ะชอบมาก
ชอบต้องสั่งเลย ใครชอบตรงนี้ต้องรีบสั่งเลยนะคะ เพราะมีโปรโมชั่นด้วยก็คือลด 50 บาทเมื่อซื้อครบ 1,500 บาทขึ้นไปค่ะใครสนใจนะคะ
อืมค่ะ
โทรมาเลยค่ะ ตอนนี้ 0865596688 ค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บของแพมแล้วนะคะ
อืม
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาครับถึงช่วงแจกของรางวัลแม่โอ้รายชื่อเรียกว่ามีพื้นที่รอรับคุณผู้ชมอีกเพียบ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งมาได้เลยนะคะผู้โชคดีวันนี้คือคุณพรเพ็ญวราพรค่ะ
ครับผม นี่วิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้ครับเราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนัทโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลย ง่ายจริงๆระหว่างรอสายนะฮะขอโปรโมทละครสักนิดหนึ่งนะฮะพอจบจากรายการเราไปนะครับละครเรื่องไซโศกนะฮะก็จะมีให้ติดตามชมแน่นอนส่วนละครเย็นยมทูตกับผู้สาวมีกิจกรรมให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยผมบอกเลยนะว่าไปติดตามชมได้เดี๋ยวช่อง3จะทำการ
อืม จ้ะ อืม ค่ะ
PR ให้ดูเอง
ค่ะ
และตอนค่ำฮะสร้อยสบันงาต้องติดตามความเข้มข้นและความสนุกให้ได้เลยนะครับ
ละครเขาแบบว่าเข้มข้นมากสร้อยสบันงานี่บอกเลยว่าโหแบบอยากดูตั้งแต่ตอนดู teaser แล้วแล้วพอได้ดูจริงๆก็ไม่ผิดหวัง
นี่เห็นไหม
เด็ด
ละครช่อง3นี่เราผลิตออกมาแบบเยี่ยม
ใช
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั้งวันอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจับชื่อเผื่อไว้ก่อนนะ
่
อ๋ออาจจะไม่ทันนะถ้าสมมติไม่รับสายในครั้งนี้นะครับ
อืม
เอานะรับสายหน่อยนะฮะเพิ่งผ่านตรุษจีนมาความโชคดีมาถึงแล้ว
นั่นสิ โอ้จะรับไหมเนาะ
เพียงแค่รับสายนะครับ
ไม่รับสายค่ะไม่รับเลยน่าจะติดธุระไม่เป็นไร
นี่ พอ เจอมุกเการัดตัวเองปุ๊บหนีเลยไม่รับสายเลย ไม่ใช่
<laughs> ค่ะวันนี้เวลาเราหมดแล้วจริงๆค่ะเดี๋ยวเราแปะไว้เดี๋ยวแจกวันถัดไปนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า